สวัสดีจ้าพี่น้องมาจากไปซื้อต้นไม้มาแล้ว พี่อิงก็เลยลอง มาจัดสวนเบิงเด้อบัดนี้ให้เบิงระยะไกลก่อนเด้อพี่น้องว่าพี่อิงจะจัดแบบใดนะคะ ให้เบิงระยะไกลๆก่อน นี่เด้อพี่น้องเด้อพี่อิงก็ลองบ่ทันได้เอาออกจากกระถางค่ะลาเวนเดอร์ French Lavender ได้มาสามต้น อ่า ก็เลยเอามาวางไว้แล้วก็ได้กุหลาบมาสองกระถาง เดี๋ยวพี่อิงให้ไปเบิ่งไกลๆเด้อค่ะเด้อคืออันนี้เบิ่งระยะไกลสวนก่อนเด้อที่พี่อิงสิจัดเด้อเบิ่งไกลๆก่อนเด้อค่ะเด้อพี่อิงหากกะตัดแต่งกิ่งมัน โอ้ยลูกข่อยเป็นล่มแล้วหั่นตัดแต่งกิ่งอันนะคะต้นไม้ตัดลงลงไปแล้วก็ยำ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 ลงไปข้างล่างเพื่อที่สิให้มันเป็นอ่าปุ๋ยนะคะ ให้เก็บเป็นปุ๋ยค่ะสองปีพุ่นละจังนี้ได้ใส่แต่ว่า tidy up มันเนาะเฮ็ดให้สวนมันสวะสว่างบัดที่นี่ต้นพลัมนะคะนะคะ ไปใกล้ๆเนาะเดี๋ยวพี่อิงให้เบิ้งต้นไม้ความแปลกของลาเวนเดอร์ที่พี่อิงได้มาก่อนเนาะพี่น้องเนาะลาเวนเดอร์ที่ได้มาแล้วนี่ มันแตกต่างจังใดกับลาเวนเดอร์ปกติเอาลูกสาวไปนั่งอย่างจังซานอันลาเวนเดอร์อันนี้เนาะเนี่ยเดี๋ยว มันสิดอกไงเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคือเดี๋ยวพี่อิงตั้งขึ้นก่อนค่ะ เนี่ยค่ะอ่าเบิ่งใกล้ๆโทบี้เอาหัวออกลูก เนี่ย ดอกมันที่เป็นลักษณะนี้เด้อเบิ่งใกล้ๆเด้อพี่น้องเด้อหอมกลิ่นลาเวนเดอร์นี่แหละค่ะ แต่ว่าดอกมันนี่เป็นช่อใหญ่มันว่าเป็นช่อแหลม มันเป็นช่อสั้นๆแบบเนี้ยตุปุติปินะฮัก แต่ลาเวนเดอร์อันปกติมันเป็นช่อช่อยาวนะคะ พี่อิงว่าแบบนี้มันงามกว่าพี่อิงก็เลยซื้อเนาะค่ะเนาะนี่เด้ออันเนี่ยนี่นี่ซื้อลาเวนเดอร์มันถือว่าละค่ะแม่นบ่นี่ละค่ะนะคะลาเวนเดอร์อันนี้แต่อันแพงบ่ว่าสั้นสิบเก้าปอนด์จ้ะพี่น้องนะคะสิบเก้าปอนด์กะเอาอัน เอาสี่สิบห้าห้าสิบไปคูณเอาเด้อคันคิดเป็นเงินไทยนะเป็นหยังพี่อิงจังเอียวลาเวนเดอร์มานี่เพราะว่าพี่อิงอะตัดใบไม้ออกแล้วมันเห็นเป็นแบบว่าบ่งามนะพี่น้องฮะน่ะเป็นกงโลงเจงเลงพี่อิงก็เลยโอ้ไปเอาลาเวนเดอร์มาปกปิดมันก่อนถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้ว มันก็สิงามขึ้นนะคะลาเวนเดอร์เนี่ยมันกลิ่นหอมน้ำสันเดบาดเนี่ย อันที่สิเบลเธออย่าไปนั่นของแม่เด้อแล้วบัดนี้มาเบิงค่ะ เป็นหยังพี่อิงจังเอากุหลาบมาเพิ่มอีกเนาะกุหลาบกระถางหนึงเป็นกุหลาบเลื่อยนะคะ อันนี้ยาวสี่เมตร สี่จุดห้า เมตรนะคะ ความยาวของเขาเขายาวขึ้นไปได้ สี่จุดห้า เมตร เป็นกุหลาบกุหลาบของ อ่าเดวิดออสตินนะคะ นี่ล่ะชื่อพันธุ์มันเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง นี่ค่ะชื่อพันธุ์ของเขานะคะชื่อนี่ แล้วกะ ความยาวของเขากะสี่เมตร สี่จุดห้า เมตร เป็นหยังพี่อิงจังเอามาไว้หม้องนี้เพราะว่าอันเก่าอะค่ะ มันบ่เลื่อยปลูกมาสามปีสี่ปีก็เลื่อยได้ซ้ำนี่พี่อิงก็เลยว่า อันเดี๋ยวสิตัดให้มันออกดอกสั้นๆเอา ตัดต้นสั้นๆให้มันออกดอกเอา แล้วก็เอาอันเลื่อยอันนี้เปลี่ยนขึ้นไปนะคะให้มันขึ้นไป เป็นสีครีมนะคะ เป็นสีครีมเป็นช่อดอกแบบนี้ค่ะนะคะ พี่อิงก็สิเก็บป้ายอันนี้ไว้ เพราะว่าพี่อิงสิเฮ็ดเป็นอ่าคอลเลกชันกุหลาบในในสวนของพี่อิงว่ามีกุหลาบพันธุ์ไหนบ้าง เวลาเขาถามบังเอิญว่าแต่ก่อนก็บ่คิดว่าสิเก็บอันคอลเลกชันไว้บัดที่นี่เริ่มมาหลงใหลกุหลาบ ก็เลยสิเฮ็ดเป็นคอลเลกชันเวลาหมู่ถามนะคะ ว่าซื้อกุหลาบพันธุ์ใดดีอันไหนเสียมาปลูกจั่งซี้พี่อิงก็เลยสิเฮ็ดให้มันเป็นคอลเลกชันอ่าคอลเลกชันไว้นะคะ แล้วอันนี้นะคะ เป็นของยี่ห้อนี้เด้อสวนเขาคืออันข้างบนนี่คือชื่อสวนเขาเด้อพี่น้องเจ้าของสวนเขานะคะ อันข้างล่างนี่เป็นพันธุ์ที่เขาผลิตออกมาแฟบแอดเจ็ดศูนย์เนี่ย เดี๋ยวพี่อิงสิไปค้นหาอีกเทียนึงว่ามันชื่อของเขาเนี่ยเป็นช่วงช่วงใดที่เป็นชื่ออีหลีของเขา น้องทิกซี่เบลอย่าไปใกล้ลูก กลิ่นหอมมากนะคะ อันเนี้ยเป็นแบบพวงกลิ่นหอมมาก สีออกใหม่ๆมันก็สิเป็นสีสีเนี่ยค่ะ สีมันเป็นสองสีเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพี่อิงทายให้เบิ่งเนาะเนี่ยค่ะ เป็นลักษณะนี้เด้อ เป็น เป็นชมพูอ่อนแล้วมาก็ก็มาใส่ชมพูชมพูกลางๆเนาะค่ะ เป็นสีชมพูนะคะ เดี๋ยวพี่อิงสิไปหาสีม่วง พี่อิงยังบ่ได้สีม่วงค่ะ ยังอีไปหาสีม่วงมาปลูกอยู่ เพราะอยากได้กุหลาบสีม่วง บัดนี้มาเบิ่ง area นี่เป็นหยังพี่อิงจังสิเอากุหลาบมาปลูก เพราะว่ามันมีกุหลาบสีชมพู กุหลาบป่าสีชมพูเข้มอยู่แล้วนะคะ เป็นเรื่อยๆนะพี่อิงจะตัดให้มัน แล้วก็จัดกิ่งให้มันใหม่นะคะ แต่ว่าให้พลัมมันสุกก่อน เก็บพลัมก่อนแล้วก็จังอีตัดแต่งหมู่นี้ออกนะคะ นี่แหละพี่น้อง ยังบ่แล้วค่ะ ยังคะละเคะละคะยังนู่นนั่นนี่อยู่ยังบ่แล้วบาดนี้ช่วงระหว่างนี้นะคะ พี่อิงเอากุหลาบนั่นเด้อมองที่สิลงสีชมพูลงหมองนั่นเนาะบัดนี้ช่วงเนี้ยจากบริเวณขอบสระมานี่สิว่างไว้หน่อยนึงเป็นหยังสิว่างไว้เพราะว่า ถ้าคนเสียฮวงจุ้ยก็เสียฮวงจุ้ยบ่ก็เสียคือว่าปล่อยให้ อันบ่มีอีหยังกันว่าซั่นเถาะบ่มีแนวกันแนวหยังให้ทรัพย์สินหรือว่าเงินทองมันไหลลงมา ให้มันมาเก็บอยู่อ่างนี่ว่าซั่นเถาะคนใดที่เขามักฮวงจุ้ยนะเขาสิว่าจั่งซั้น แต่พี่อิงจั่งใดก็ได้พี่อิงเอาแบบว่ามีความงามมีความสวยพี่อิงมักหมดค่ะนะคะอันนี้มาเบิ่ง อันไกลๆเนาะบัดเนี่ยเนี่ยนี่เป็นลักษณะนี้เด้อ ถ้านั่นแล้วไอ้ตรงกระถางที่พี่อิงวางไว้ตรงนี้นะคะ พี่อิงสิปล่อยให้มันออกดอกก่อนนะคะแล้วก็สิตัดแต่งกิ่งมันบ่ให้มันสูงเกินก็สิเอาไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวสิขุดนะคะ เดี๋ยวสิขุดปลูก อันลงดิน ปลูกลงดินค่ะนะคะ แล้วก็เลาะเลาะคางบัดเนี่ยเลาะคางหมองนี้เด้อที่มันเป็นโค้งๆเนี่ย พี่อิงว่าสิเอาลาเวนเดอร์มาปลูกนะคะอีกลาเวนเดอร์มาปลูกจากหน่อยนึงแล้วก็ อันกระถางที่เหลืออยู่นั่นนะคะที่เป็นลิลลี่อยู่นั่น ก็สิเอาต้นอันนี้ล่ะเมลเบิลญี่ปุ่นนี่แหละค่ะมาลงไปเบิ่งไว้แล้วนะคะ ต้นหนึ่งราคายี่สิบกว่า ยี่สิบสี่ปอนด์ยังไม่ซื้อมาวันนี้เพราะว่ากลัวสามีตกใจเห็นยอดมัน มันเยอะเกินไปอันนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะเนี่ย พี่จำซื้อพันธุ์บ่ได้เดี๋ยวแต่ว่าพี่จะพยายามนะคะไปอยู่ อ่าในอันการ์เด้นเซ็นเตอร์ว่ามันซื้อพันธุ์อีหยังแน่พี่อิงสิพยายามไป ไปเบิ่งแล้วก็สิเปรียบเทียบว่าพันธุ์ใกล้พันธุ์ของพี่อิงนะคะแล้วก็สิมาเฮ็ดเป็นอัลบั้มไว้ อันนี้ก็ดอกสวยมากด้วยค่ะนี่เป็นดอกรุ่นสองนะคะพี่น้องค่ะ เพราะว่าดอกรุ่นแรกพี่อิงกลับมา สามีพี่อิงบ่ได้หดน้ำต้นไม้ให้ มันตายนะคะพี่อิงก็เลยตัด ตัดยอดมันออกนะคะแล้วบัดทีนี้มันก็ปงออกมาใหม่ อันนี้เป็นรุ่นที่สองค่ะถ้า อ่ามันสิออกสามรุ่นค่ะกุหลาบพวกเนี้ยจะออกสามรุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ใดที่เริ่มสนใจนะคะอยากจะเลี้ยงกุหลาบเนาะ ก็ ค่อยๆเรียนรู้กันไปพี่หญิงก็ค่อยเรียนรู้ค่ะพี่หญิงก็เพิ่งได้ลงกุหลาบคักๆปีนี้เป็นปีที่ ลงจริงๆปีกายนี้ปีนี้ปีนี้เป็นปีที่สองนะคะแต่ว่าลงมาเรื่อยๆค่ะบ่ได้ว่าแบบว่าสิมาสนใจแบบ เป็นจริงเป็นจังเพราะว่าหลังจากที่พี่อิงเกษียณแล้วพี่อิงบ่มีแนวเฮ็ดพี่อิงก็เลยเออลองมาเบิ่งเลี้ยงกุหลาบเบิ่งสินะพอพอได้เข้าไปเบิ่งแล้วพี่อิงก็เลย มีความสนใจที่จะอยากแบบ เฮ็ดเป็นมุมนั้นมุมนี้มีกุหลาบอันนั้นอันนี้ อันพันธุ์นี้พี่อิงจำชื่อมันบ่ได้เด้อจ้ะแต่ว่าพี่อิงมีอยู่ในลิสต์ของพี่อิงอยู่ เดี๋ยวจังใดสิเอามาให้มาตอบนะคะว่าเป็นพันธุ์อีหยังอันนี้หอมมากค่ะหอมมากๆเลยหอมสุดๆนะคะ หอมมากดอกใหญ่จริงๆแล้วมันเป็นอ่าพันธุ์ตัดดอกแต่พี่อิงทำให้มันมันยาวอันมันเลื่อยขึ้นพี่อิงก็เลยปล่อยให้มันขึ้นข้างนะคะ อันนี้ก็ประมาณ สามสี่ รอบดอกมันสิออกคือกันปัจจุบันนี้สีแดงของพี่อิงเริ่มออกแล้วพี่น้อง สีแดงอันนี้ อันนี้เป็น อ่า พวงระยะพุ่นนะข้างล่างพุ่นนะนะคะ แต่ว่าสีแดงที่มันอีนั่นออกมานี่มันนี่มาขึ้น นะคะ มันอีมาขึ้นอัน รอบสองนี่กำลังจะออกค่ะ นะคะ อันนี้ก็รอบแรกของเขานะคะ เวียนตาบ่เนาะพี่น้องเนาะ คำอันค่อยๆเบิ่งไปเด้อพี่น้องเด้อพี่อิงย่านเจ้าพวกเจ้าเวียนเวียนหน้า ค่ะ อ่ะไปเบิ่งดอกใกล้ๆของมัน นี่ นี่นะคะ นี่ นี่ อันนี้บ่หอมนะคะ งามซื่อๆบ่หอม นะ เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปพี่อิงบ่ค่อยอยากจะตัดมัน เพราะว่า ให้มันเก็บมันสวยอยู่ในอันนี้ดีกว่านะคะไปที่นี่เบิ่งแล้ว อยู่ฝั่งทางนี้ มันถืกแดดแต่เฉพาะยามเช้าพอแดดยามบ่ายมันบ่ถืกนะคะ มันก็เลยต้นมันก็เลยเอ็น เอ็นหาแสง กุหลาบนี้มันต้องการแสงเยอะ นะคะ แสงจากสิบชั่วโมงขึ้นพุ่น อันนี้ก็สีแดงนะคะ อันนี้สิกลุ่มมูนี่พี่อิงสิบ่ให้มันอัน บ่ให้ ต้นสูง เพราะว่าพี่อิงสิ control มันไว้สิบ่ให้มันสูงนะคะ กลุ่มมูเนี่ยนะคะ เดี๋ยวมองใดที่มัน อันนั่นก็สิให้ปล่อยให้มันแตกพุ่มแต่บ่อีบ่ให้มันสูง คืออันนี้นะคะ เนี่ย คืออันนี้ ก็สิบ่ให้แตกบ่ให้สูงนะคะสิพยายามตัดนะคะ อันนี้ก็ออก ดอกอันนี้บ่บ่อัน บ่กลีบนั่นนะคะบ่กลีบซ้อน แต่ว่าดอกสวยดอกดกนะคะ สวยมาก แล้วก็นางเอกของมื้อนี้ก็คือ อันนี้ค่ะ เริ่มโรยแล้วนะคะ เนี่ยอาทิตย์ที่อันนี้เป็นอาทิตย์ที่สองที่สามละค่ะ เข้าอาทิตย์ที่สามแล้ว นางก็จะเริ่มโรยนะคะ เริ่มโรยแล้ว เนาะ อันพี่อิงให้เบิ้งไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เบิ้งกุหลาบของพี่อิง แล้วก็ ชื่นชมความสวยงามของพวกนางนะคะ สวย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 นะคะ บัดนี้อ้าวเลื่อนลงมาบัดนี้บัดที่นี่มาเบิ้งอันที่พี่อิงลงไปแล้วเนาะ แล้วที่พี่อิงได้อัน อ่าเขาเอื้อนอีหยังค่ะย่างไปเนาะ อ่าเฟรมเนาะพี่อิงได้เฟรมมาสองอันกับต้นไม้ที่เป็นพันเลื่อยมาอีก อ่าเป็นพันนี่ด้วยจานเนี่ยพี่อิงจะเอาลงหมองนี่เนาะ เนี่ยค่ะปลูกไปแล้วค่ะ ยังบ่ทันได้รดน้ำ เนาะยังบ่ทันได้รดน้ำมัน เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนว่าพันธุ์มันซื้อหยังเนาะค่ะ เนี่ยพี่อิงปลูกแบบนี้เด้อนี่ขุดหลุมลึก นะคะสี่สิบเซนกว้างสี่สิบประมาณนั่นแหละค่ะ กว้างลึกสี่สิบเซนเด้อถ้าอีปลูกกุหลาบเนาะพี่น้องแล้วก็หันอันนี้เด้อพี่น้องเวลาปลูกเนี่ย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 เขาเอิ้นอัน อันนี้เขาเอิ้นเนี่ยกะโหลกมันเนี่ยค่ะ เนี่ย หันกะโหลกมันเนี่ย นี่เด้อ ให้ไปหาแสง แสงอาทิตย์บ้านอยู่เจ้าอยู่ทางใด ให้หันหัวกะโหลกไปหาแสง นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเขาอีแตกออกมาอย่างดี พวกกิ่งพวกนี้ ตาหมู่นี้มันก็สิแตกออกนะคะ เดี๋ยวพี่อิงสิมาเฮ็ดวิธีตัด ตัดแต่งกิ่งแล้วก็โน้ม โน้มกิ่งให้ ให้เบิ่งนะคะ พันธุ์ของเขาคือพันธุ์นี้จ้ะ นี่เด้อ นี่ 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 นี่คือพันธุ์นี้นะคะ อ่านเอาเด้อ เพราะว่าพี่อิงบ่ได้เอาแว่นตามานะคะ นี่คือพันธุ์นี้ เดี๋ยวพี่อิงเอียวเขาไว้ในอัลบั้มนะคะ นี่คือต้น ต้นนี้ เฮาสิเอาเข้าอัลบั้มว่าเฮาปลูกตั้งแต่ปีใดปีใดจั่งซี้นะ นะคะ แล้วบัดนี้ พันธุ์อันสีเหลืองของพี่อิงนั่น ตรงพูนนะคะ นี่ ออกรอบสองแล้วจ้ะพี่น้อง เห็นปะ นี่ออกรอบสอง อันนี้เป็นพันธุ์เลื่อยค่ะ แต่พี่อิงก็สิ control มันบ่ให้มันเลื่อยขึ้นสูงหลาย ออกรอบสองแล้วจ้ะ อันพูนสีแดง พูน อันพูนสีแดงนะคะ สวย ปัดที่นี่พี่อิง plan เนาะ plan ว่าพี่อิงเฮ็ดจังใดนะคะ ทางนี้ ทางนี้โอเคแล้วนะคะ ทางเนี้ย ทางเนี้ยกุหลาบโอเคแล้วนะคะ อาจจะต่อไปอันอีกจักหน่อยนะคะ แต่ว่าอันนี้โอเคแล้ว อันนี้เฮ็ดเป็น stand กุหลาบ คือหมายความว่าเฮ็ดให้มันสูงขึ้นจังซี้ค่ะ แล้วก็ออก ออกช่อ stand standing ก็คือเฮ็ดให้มันสูงเป็นจางๆแบบนี้แหละพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดให้มันเป็นช่อออกข้างนะคะ ให้มันออกข้างจังซี้นะ พี่อิงเฮ็ดเป็น standing เนี่ยสามต้นนะนะคะ standing ให้มันยืนเลาะทั้งใต้นั่นอีบ่ให้มันมีกิ่ง ให้มันมีแต่ข้างบนจังซี้นะคะ นะคะ แล้วก็อันนั้นสีเหลืองนั้นบ่แน่ใจว่ามันเป็นพันธุ์เลื่อยบ่นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าประมาณ สองจุดห้า เมตร ว่าซั่น กะคงสิเลื่อยอยู่ล่ะค่ะนะคะ บ่เลื่อยก็บ่เป็นหยังเนาะ บัดนี้ plan ไว้เนาะว่าพี่อิงสิปลูกหม้องนี้ต้นหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากที่เขามาเฮ็ดหลังคาบ้านพี่อิงเสร็จแล้วเนาะ เราก็สิปลูกวางใกล้ๆต้น อันบักองุ่นน่ะนะอีกต้นหนึ่งนะคะ เพราะว่าพี่อิงซื้อเฟรมยาวๆสูงๆเนี่ย มา มาสองอันนะคะ เฟรมก็ประกอบเรียบร้อยแล้วล่ะ พี่น้อง วันนี้ช่วงนี้ค่ะ หมุนมาอีกเนาะ พี่น้อง ช่วงนี้ค่ะ เนี่ย ตรงเสาเนี่ย ออกมาจากเสาประมาณหนึ่งเมตร พี่อิงก็สิเอากุหลาบมาลงอีกนะคะ ช่วงเนี้ยจะเอากุหลาบมาลงอีก ก็จะเป็นอันว่าพี่อิงกับ plan งานของพี่อิงไว้นะคะก็ประมาณปีนี้ ปีหน้าก็คงสิเข้าที่เข้าทางก็คงสวนก็คงอีเต็มไปด้วยกุหลาบเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวย่างไปใกล้ๆให้เบิ่ง ความสวยความงามของลาเวนเดอร์แล้วกันนะคะ ย่างไปใกล้ๆ เพราะว่าพี่อิงจะพยายามบ่ย่างเร็ว สำหรับสวนของพี่อิงกะ ค่อยๆเฮ็ดไปจ้ะนะคะ พี่น้อง ค่อยๆเฮ็ดไป ปรับปรุงไปเรื่อยๆ ซุปีซุปีนะคะ อันด้วยมือของตัวเราเอง สามีไม่ไม่ได้มายุ่งเลย เขาไม่ชอบ สามีพี่อิงนะเขาบ่มักเฮ็ดสวน เขาเป็นอันวิศวกรนะคะ เขาบ่มักเฮ็ดสวน พี่อิงเป็นคนมักเฮ็ดสวนนะคะ พี่อิงก็สิตกแต่งสวนของพี่อิง มันเป็นความสุขนะคะ ของพี่อิง ผู้ใดที่อยากมีความสุขแบบเนี้ย ก็ไปหาซื้อต้นไม้มา แล้วก็ลองมาเลี้ยงเบิ่งค่ะ พื้นที่บ่บ่เกี่ยง คุณอาจสิมีสวนน้อยสวนใหญ่ บ่เกี่ยงค่ะ มันอยู่ที่ว่าคุณได้ปลูกปลูกด้วยมือคุณเอง อย่างที่พี่อิงเฮ็ดนี่ล่ะเทิงเว้าไปเทิงมีความสุขไปจั่งซี้พี่น้อง เอามื้อนี้กะสิจากลากันด้วย อันลาเวนเดอร์นะคะ ส่งความสุขไปให้เพื่อนๆทุกคนค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้มีความสุขกับชีวิตของตัวเองบ่ว่าสิอยู่ไสนะคะบ่ว่าอยู่ประเทศใด พี่อิงมาอยู่ประเทศอังกฤษพี่อิงก็มีความสุขกับอากาศของประเทศนี้นะคะบ่ว่าอยู่ไสขอให้คุณมีความสุขแบบพี่อิงนี่แหละค่ะนะคะส่งความสุขส่งความรักให้กันเด้อผู้ใดยังบ่ทันได้กดไลค์ก็กดไลค์ให้แน่ผู้ยังผู้ใดยังบ่ทันได้กดแชร์ก็กดแชร์ให้แน่ ยังบ่ทัน ซับสไครบ์ก็ ซับสไครบ์ให้แน่สิได้มีกำลังใจนะคะเฮ็ดอ่าส่งต้นไม้ส่งภาพสวยๆมาให้เบิ่งนะคะสำหรับช่วงนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ขอบคุณค่ะ